กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง บ่าวน้อยคนอินดี้ คือเก่าอีกแล้วพี่น้อง วันนี้ก็ มาเที่ยวอันนี้ มาสวนประชุม แห่งชาติ สิริกิติ์นี่แหละพี่น้อง เห็นว่าบรรยากาศพี่น้อง โอ้ทั้งหลังขนาดยามมื้อคืนเลยนี่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวถ้ามียะมีโอกาสสิมายามกลางเว็นเนาะ มาปั่น มาปั่นเรือเป็ดอยู่นี่เขาให้ปั่นฟรีเนาะ เขาให้ปั่นฟรีอย่างนี้พี่น้องฟังนะนี่เขาจะปั่นอยู่แถวนี้แหละ เดี๋ยว มีโอกาสมื้อหน้าเขาสิมาปั่นแล้วก็สิถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่ง คือเก่าเนาะ เดี๋ยวเราก็อยู่ในนี้ ตอนนี้เป็นไอ เป็นหนองเนาะ เขาเอิ้นว่าหนอง ขนาดบรรยากาศยามมื้อคืนวิวยามมื้อคืนนี่งามแฮงพี่น้อง มายามแลงๆก็คือสิงามเนาะ นี่พี่น้องเดี๋ยวเราจะพาย่างรอบๆแถวนี้เนาะ ย่างรอบๆน้ำหนองนี่แหละ แล้วก็ไปถ่ายฝั่งนะฝั่งนั้นน่าจะเป็น สวน ศูศูนย์ประชุมแห่ง ชาติสวนประชุมแห่งชาติสวน สิริกิติ์นี่แหละพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิย่างไปเลยเนาะเดี๋ยวสิย่างพาย่างออกไปทางนั้นเนาะ นี่พี่น้อง อ่าเพื่ออยากมา ก็ นั่งรถ การเดินทางก็นั่งรถ เอ็ม อาร์ ที มาเนาะพี่น้อง นั่งรถ เอ็ม อาร์ ที มา มาลงอ่า ศูนย์ประชุม ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ สถานีเนาะ เฮาก็สิย่างมา ย่างย่างออกมาจาก อ่าสถานีรถไฟฟ้าก็บ่ไกลปานใดเนาะพี่น้องย่างออกมาหน่อยเดียวนึง ก็ มาฮอดนี่แล้วก็ ถ้ามายามแลงคือสิม่วน มายามแลงก็คือสิคักอยู่พี่น้อง นี่คนก็เริ่มบางแล้วพี่น้องเอ้ย คนเขาก็เริ่มบางแหละ มัน เลิกแล้วเนาะนี่ประมาณเกือบเกือบสามทุ่มเลยพี่น้อง เดี๋ยวเอาสิถ่ายออกไปข้างนอก ย่านบ่ทันรถไฟฟ้าเนาะ ถ้าบ่ทันรถไฟฟ้าเนี่ยเราจ้างรถ เราต้องนั่งรถแท็กซี่เมื่อเลย ถ้านั่งรถแท็กซี่มันก็สิมี ค่ารถก็สิแพง พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิพาย่าง จักหน่อยหนึ่งเนาะออกไปฮอดพุ่นแหละ ย่างออกไปฮอดพุ่นนี่เห็นบ่ วิวบรรยากาศเห็นบ่ บรรยากาศ ที่แห้งพี่น้อง ลมลื่นเย็น เย็นก็เย็นเย็นคือกัน บรรยากาศเย็นเย็น สวน แต่ว่าใจกลางเมืองกรุงเทพมีแบบ หลายอย่างนะทั้งในก็มีทั้งในก็มีอ่า อันนั้น มีเขาเฮ็ดสะพานอะไรก็เขาเขาเฮ็ดสะพานให้คนไปถ่ายรูปถ่ายหยังถ่ายเอาวิววิว ใจกลางเมืองกรุงเทพเพราะว่าเพราะว่ามันอยู่ใจกลางเมืองกรุงเทพเนาะนี่ แบบวิวงามแฮงพี่น้องเลย ยามกลางคืนมา มาถามมาถือช่วงแรงๆนี่คือสิคนก็คือสิหลายเนาะพี่น้อง คนก็หลายคนไทยก็มีชาวต่างชาติก็มีมีหลายพี่น้องเลย เขามาแถวนี้เนาะ มานั่งเล่นมาออกกำลังกายก็มี คนก็มานั่งออกกำลังกายก็มี เดี๋ยวสิถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งมา โอเคนี่เลย เห็นบ่ บรรยากาศ วิวงาม เพราะว่าเอาเข้าไปข้างใน มันก็ มืดนะเนาะก็เลย ออกมาย่างเล่นแถวนี้เนาะ เดี๋ยวมื้อหน้าเดี๋ยวสิถ่ายให้ มาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งอีกเนาะ พ่อแม่พี่น้องทุกคนได้เบิ่งเนาะเห็นบ่ เมืองกรุงเทพพี่น้อง งามเป็นงามเลยผมตึกมีแต่สูงๆผม นี่ ตามมาถึง <coughs> ช่วงแลงหรือว่ามาแต่เว็นเนาะ เฮาก็สิ มานั่งปั่น เรือเป็ดหรือว่ามาพายเรือลินอยู่นี่นี่อยู่สวนนี่เนาะพี่น้องนี่อยู่ น้องนี่เนาะ เห็นบ่ โอ้พี่น้อง เดี๋ยวสิย่างออกไปเรื่อยๆเนาะ เพราะว่าตอนนี้ก็ประมาณ สี่สามทุ่มเนาะย่านรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที เบิดพี่น้อง นี่ ยามเมื่อคืนงามงามพี่น้อง มายามแลงก็สิงามเนาะ อ่ามีอ่าเขาก็จัดกิจกรรมมาปั่นเรือเป็ดแบบว่า ปั่นฟรีนะ มาปั่นฟรีอยู่นี่ นี่เด้ ปั่นกันเรือเป็ดปั่นนะ อู้เห็นบ่ ก่อนอยู่กล่องที่สิบ่เห็นเนาะ นี่เห็นบ่พี่น้อง งามแฮงคือแลนด์มาร์ค แลนด์มาร์คหนึ่งอีกหนึ่งแลนด์มาร์คเนาะ ที่ เขาสร้างขึ้นเนาะพี่เนาะ คนเขาก็มาหลายโอ้ มาทางนี้แห้งวิวแห้งดีพี่เนาะเว้ย สิถ่ายออกไปเรื่อยๆให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งชมเนาะ นี่เด้ คนเขาก็เริ่ม เบิดแน่เลย เนาะ มีสัตว์ มาแต่เว้นก็สิมีชาวต่างชาติอิหยังหลายบ่อนอันนี้บ่อน บ่อนเขาลงมาชมวิวเนาะ ปั่นเรือเป็ด เอา เดินไป เลยทางตันเลย อืม ทางตันแล้ววันนี้ ไงเด้ เพราะว่าบ่อนนั้นไอศูนย์ประชุมเนาะน่าจะเป็นศูนย์ประชุม ศูนย์ประชุมแห่งชาติ สิริกิติ์ อันนี้บอลเขาปั่นเรือเป็ด บอลนะ อันนี้เป็นบอลเขาบ่ให้นาสิบ่ให้ออกให้นาจะปั่นรอบๆแถวนี้เนาะ ปั่นรอบๆปั่นมานี่รอบๆแถวนี้เนาะ เห็นบ่ โอ้พี่น้อง บรรยากาศโอ้ดีแฮงว่ะ เห็นบ่ นี่พี่น้อง ดาวจะขึ้นอย่างทางเทิงเนาะทางตัน นี่เลย นี่ อย่างออกไปเลย มายามคืนแม่นี่แหละพี่น้องเลย มายามคืน นี่ อืม มือนะสีมาปั่น เรือเป็ด เขาบอกว่าเสียเงินเนาะ เห็นเบิ่งในคลิปเขาลงกับเห็นว่าเสียเงินเขาบอกว่าเสียเงิน เนาะ มาถ่ายหูถ่ายยัง นี่เนาะ บอลนะบอลเขาลงไปเช็คอิน เช็คอินถ่ายรูป นี่ หอประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ ดีเนาะ นี่ ว่าว่ามายามคืนไฟแสงสีแห้งงามเนาะ นี่ นี่นั่น มายามคืน ต่อไฟแสงสีแห้งงาม ไฟหุ่งแสงสี สีวิไลแห้งงามเนาะ อ๋อ เห็นบ่โอ้ คนก็เริ่มบ้างเนาะ คนก็เริ่มบ้างนี่บ้างเพื่อบ้างเขาก็ทยอยกลับกันหมด เนาะ ใกล้สิฮอดทางออกแล้วพี่น้อง นี่ กวางกวางเลย มันก็ไปปั่นเพื่อ เรียน <coughs> นี่ ตอนมาแรงๆช่วงมาวังช่วงทุ่มสองทุ่มพี่น้อง คนหลายหลายอยู่เลย มานี่มัน สามทุ่มแล้วมันสิเบิดเลยเนาะพี่น้อง นี่ คนหลายหลายอยู่ มา คนเลิกบ้าง เอาไปถ่ายไว้เรื่อยๆเนาะ คนมันเริ่มบ้างนะพี่น้อง อืม ยามแลงๆเขาก็ที่มาออกกำลังกายมาออกกำลังกายมาอย่างนี้นี่เนาะ เนี่ยพี่น้องเริ่มสิปิดแหละ นี่ยามแลงเขาก็มาแล่นออกกำลังกายแถวนี้เนาะ นี่ เห็นบ่ อย่าตายเบิ่ง งามไม่งามเลยพี่น้อง ปิดแล้วพี่น้อง เราพ่ออะไรล่ะ มาเมื่อนานสิมาปั่นเลือดเป็ดออกกำลังกาย <laughs> อาจจะเป็นอย่างไรเนาะ เดี๋ยวเราสิ และ มีโอกาสแล้วพี่น้องเลย เห็นเนาะ นี่ วิวงามเป็นงามเลย โอ้ เห็นเนาะ วิวงามแฮงพี่น้อง นี่ เอาปิด คนก็นี่เด้พี่น้องเห็นเนาะ คนก็ยังยังยังมีอยู่เนาะลงเรืออยู่ คนก็บ่ทันออกกันเบิดเนาะ นี่เด้ วิวคนก็หาสิมาย่าง โอ้ฟังนะคนก็ยังหลายอยู่เนาะ นี่ คือว่ากว้างแฮงเนาะพี่น้อง กว้างใหญ่ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงส่ำนี้เนาะ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย